ผู้บอมครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จะยังกินข้าวเช้ากัน
ก้อยปลาเดือดอีกแล้วครับป่ะนี่
ก้อยปลากระดี คักบ่บาดนี่พอ ไหลแล้ว
ตัวมันจังไงก็ดีดิแขนกันอีหลี
ก้อยปลากิเดิด
ก้อยปลา
เอานะพ่อเนาะ
แล้วก็เจ้าเฮ็ดของคนนั้นเขาจะไปต้องหันไปปลา
ผมอยากได้ตัวนี้ใส่พ่อเบิ่งสีเบิ่งกันนะ พี่น้องดูเบิ่งกันนะ เอา คือว่าซิม
บ่ใช่หอมแดงหอมดำก็ได้
ครับผม
ก้อยปลาใส่หมดเลย
ปลา เต็มปากกูดู พ่อปอมครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่สุใจสวัสดีครับผม
ครับ
จะยังกินข้าวเช้ากัน
ก้อยปลาเดือดอีกแล้วครับป่ะนี่
ก้อยปลากระดี
ดูนะครับ
อ๋อตัวคืองามนะพ่อ
ใส่มะนาวบ่พ่อ
ใส่บักนาว
เดี๋ยวมันจะใส่นี่
ของแท้
เขารอบรุ่น เขาไปใส่ด่างกระทึกอีก
ลุงจอก
แล้วว่าไปก็มีบ่ได้คั่วให้ปะนะ
เอาคือวางเสร็จ
เอาไม้เป็ดซะพะนะว่าเอามาเนี่ย เอากินก้อนเป็ดแล้วเนาะ
เป็ดเผา
<laughs> เอากันลาบตัวนี้
โอ้
เอาลาบก้อยตัวนี้
ตัวโตงามพอ
ถูกแต่เสียบแท้
ลาบ
สวยไปสวยมาน้ำไหลเนี่ยหยดหยดจังมุมตัวลงปากก็เลยบัดนี้เป็นได
ก้อย ครับ
จังๆเลยเด้อ
บักอันมดเฮาบ่มีติพี่อยู่นี่
มด อาจสิมีอยู่
หาแล้วแป๊บเดียวเองเด้บ่ได้ยากเด้หมด
สู้มดแดงบ่ได้บัด
แม่นได้
จังๆอ่ะ
น้องพ่อเนาะ
ตัวมันแดงบ่ได้หรอก
อืม
โอ้ยนี่ตัวนึงเยอะปลาคอกั้ง
อ๋ออันนี้สิให้ปิ้งนำแม่นบ่
โอ้ ปลาเพียงอีกเรื่อง
ตืมปิ้ง
ครับอ๋อมันเป็นเรียกว่าปลากระสวยติ คือปลาจน
ปลาอีรวย
ปลารวยปลารวย
ไอ้รวย
ปลารวย
ปลาจนหรอกครับปลาหมู่นี่แต่ปลารวยทั้งนั้นล่ะ
ครับ อยู่บ้านเฮาบ่มีมดแดงเนาะพี่เนาะ
ว้ายมันดับแล้ว
ใกล้คนครับ
ผมเอาไปปล่อยหลายรอบแล้วบ่มีเลยครับพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ปล่อยเด้ เอาไปปล่อยอยู่
บ่ยังคือเก่าเนาะพี่เนาะโอ้ โอ้ลุม นี่มาเอาอยู่พี่แล้วพี่น้องข้างมดแดง
มดแดงธรรมชาติ
ที่อยากไว้ใส่บักนาวโอ้บ่ดอก ข้าวเดียวเนาะพี่เนาะขับรถมาเอาเนาะ
มันก็บ่ได้ไกล
โอ้มือ นี่ห้างนี้โอ้ห้างนี้หลาย
พุ่นน่ะข้างล่างมันห้างบักไง
โอ้ โอ้มันเบิดบ่เปลี่ยนดอกพี่อยู่นี่ ทวนนะ นี่แหละมันจัง พัดออกพัดออก คักบ่บัดนี่พอ
เอาละครับพี่น้องบัดนี้
สะใจเลย
พอแล้วมันกัดมันกินผมแล้ว
พอแล้ว ไป
ยังเก็บยังขึ้นแล้วเนี่ย
แม่นตัวพี่ เก็บเป็นขึ้นนี่ดีดิ
ทีแรกผมนึกว่ามันเก็บแล้วมันสิบ่ขึ้น
ซ้ำงามแห้งงาม
เออ
กระโดดพุ่นพี่ทั้งในตารางพุ่น
คล้ายๆว่า แต่งกิ่งเดี๋ยว ผมเห็นอยู่ นี่
นี่แม่พี่น้องเบิดอยู่อึดกินนี่ได้บ้านเฮาแม่
เออ มันหลาย
บ่ได้ใส่เงินเด้อ นอกจากน้ำยา
อะไรของตายอะ
<laughs> ว่าไปเกิดอยู่บ้านเฮาแน่นอนนี่แหม
เนาะ
ถ้าเอามาปลูกบ่ได้เด้พี่ตาย
ตัวนี้นะ
ครับ ปลูกบ่ค่อยติดดอก พี่วดเป็นไดเมื่อ บ่ให้กัดวะ <laughs>
สี่ มันกัดจนบวม
เนี่ยถุงนึงพี่น้อง
ลองมือเล่นกับมดแดง
เต็มๆเลยนี่อ่ะพี่อ่ะเป็นเด็ก
ขักแนวใส่ก้อยปลานี่ครับกับมดแดง
ผมกระซับหาเกือบแล้วไหมพี่น้อง
ครับ บ่ทันแล้วอยู่ครับ
ครับ
คือเอาแก้วจุงมา
เอาแก้วจุงมา บ่ล่ะ
เออ
เอาเล็กๆเป็นพุยๆนะพ่อเนาะ
แหลกอยู่แล้ว แม่นครับ นี่มันจึงแม่นก้อยปลาใส่มดแดงยังถึก
ครับ
ตรงนั้นก้อยงัวใส่บักนาว
ครับผม
จึงแม่น สับให้กันเด้อป่ะหน่อยมันตัวน้อย ตัวบ่ใหญ่ครับ
ไก่ปันไดก็ได้เรียนเปรียวแล้วพี่น้องเลย
ครับ
แนวแซ่บ
แนวเสียบแนวนัวเนาะ
มันอยู่พุ่นครับมันใบไม้มันต่างกันครับผม
ครับ
คือทางทงนี่มันจะเป็นพวกใบแก่หลาย
ใบกระโดนก็ไหลเขาเลยพ่อ
ครับหลาย อยากให้เขากิน
แล้วกระโดดเต็มเลย
ปงว่าซั่นอื้อ
เฮ้ยบัดดี
<laughs>
<laughs> นี่พี่น้อง เฮ้ย
เด็ดสะใจเลยครับ
ไปเบิ่งปลาขวัญเฮานำบ่
ไปแล้ว
บ่พลาดเพราะ
เจ้เป็นไง
ไปแล้ว
น้ำเต็มหนองแล้ว
โอ้เขาจะเอาน้ำไปแล้วติ
ไป
ไปแล้วครับ
ดีแล้วดีแล้ว
ไปแล้ว ผมไปเบิ่งแล้ว
ให้ มันแพร่พันธุ์ไปนะพ่อเนาะ
โอ้ยหังดีหังยันมันบ่ไปง่ายอยู่
ครับ
บักคอเหงาคาเปีย
อีหยัง
ว้าว้ากินอยู่หั่นน่ะ กินหลายกว่าคนปิ้งก็บ่ปิ้ง
มาสร้างว่าเถอะ
สมรักกันเหรอ
กินเป็นตัวเลย
ไอ้สมรักไง
เอาบ่เฮา
ครับเอาตัว
จัดบ่
จัดมาขัวกินมา
<laughs> ซอยผักเด้บัดนี้พี่น้องป๊าดผักคืองามเถอะพี่
ผักนี่ผักปลอดสาร
ผักปลอดสาร
ผัก ชาวบ้านเพิ่นปลูกเพิ่นมาขาย
เปียว เปียวอยู่นั่นเลยเด้พี่ เปียวอยู่แปลงผักเลยครับ
ครับ
ผู้ใดปลูกแม่ ผัก
โอ้ยเพิ่นปลูกอยู่ข้างหั่น
โอ้
เฒ่าตัว
แม่เฒ่าผมปลูกกะย้อนละแม่ กะย้อนมันงามเหมือนแล้วเนาะ เพิ่นแล้ว
งามคือผู้ปลูกนั่นล่ะ
โอ้เดี๋ยวซื้อได้พี่น้องเด้อแม่พัดบ่พ่อ
แม่น
แม่พัดแม่พัด
ไปบอกขัวเรามาด่าเจ้า
<laughs> นี่บื้ออันนี้ก็ก้อยปลากระสีแล้วแล้วพี่น้องผมเด้
ครับเราเด้อครับ
อพี่น้องให้เบียดเบิ้งไปนี่พี่น้องเห็นไปนี่
ยังล่ะ
เลื่อนหอ
โอ้เลื่อนหอ
เลื่อนหอไปสุดใจพี่น้อง เช็ดทองไปก่อนแล้ว เมียจะหาเอาไว้นะพี่เนาะ
แต่มันผู้ใดดอกถามว่าติว่านอนอยู่หม้องใดว่าติ
ครับ ครับนี่เช็ดซะเลย นี่แหละพี่น้อง
นอนอยู่นี่ละ
นอนอยู่น้ำกันนี่ละ ต่อเติมไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้อง ผมปลอมจักหน่อยก็ย้ายไปเบิด วิสกะก็เป็นจังซี่ล่ะ
กาหน้ากาหลังไปเลย
เอาไปพ่อป่ะนี่
เอาละจีใส่มันแดงแล้ว
ใส่หมดแดงมันบ่
ครับ นั่นดิบ่า ต้องใส่มันแดง
ใส่เบิดหันหลุดเป็นไดพ่อ
สมายิงเขียวเนาะ
พ่อ
โอ้ย
มันไหลแล้ว
หลายกระซังมาแต่ห้องบ่คัน
แม่นพ่อแม่น
บ่เป็นหยัง
ปล่อยเอา นี่
นี่เขาต้องเอาออกแบบนี้
อย่าสิทธิ์มาเด้อ
ครับ
สิทธิ์มาเด้อ
ตัวหน่อยซื้อได้นี่ใจใหญ่หยังนี่
แม่นครับ
โอ้ยหมดแดงหมดแดงหมูนี่ผสมมาไหนเบิ่งแล้วหมดแดงมันเป็นหมดแดงน้อย
ก็สร้าง ดิ แม่นบ่ โอ้มีใครผักน้ำบ่
เออมันเป็นหมดแดงไข่ผัก พอดีตัวนี่
เอียงกันอยู่เนี่ย
หึ
มันกินยังไง
ใบไม้ซื้อหรอก
ขอพ่อขอ
ใบไม้แห้ง โอ้หมดแดงพอดีนี่เขาเอิ้นหมดแดงน้อย
มดแดงน้อยน่ารัก เข้ามาปล่อยจังซี่มันคือบ่เฮ็ดห้างเฮ็ดหยังเนาะ
เฮ็ดอยู่ครับมันก็เฮ็ดเรื่อยๆอยู่
เนาะมันแต่ว่ามันอยู่หลายเนาะพ่อเนาะมันอยู่มันนั่นเอาใส่อีพ่อซั่นล่ะ บ่หลายดอกเบิ่งแล้ว
หลายอยู่ดิ
พ่อ
ไปเหมือนรถ
บ่แม่นหมายิงเขียวบ่เนาะ
มายิงเขียวเนาะบาดนี้ เอาก็ออกตัวบัดนี้ เอาตะไคร้ตัว
โอ้ไข่เนี่ยพ่อเนาะ
เอาตะไคร้แต่ว่าตัวมันไตออก
ตรงนี้พี่ ตัวได้บ่ออกก็กินเข้าไปเลย
ตัวได้บอกก็กินเลย
เตะเข้าไป
กัดกัดดูตัวหน่อยซื้อที่ใจใหญ่คืออย่างนี้เพิ่นเนี่ย โกนเขาต้องการเอาไข่เนาะ นี่เห็นไหมอันไตออก เดี๋ยวสักครู่จะมาเอา
หมูจงเอาเนาะพี่น้องเนาะปล่อยก่อนครับผม
บ่พอสั้นมันจะตาย
นี่พี่น้องส่งเรียบันบื้อ สมอุ้ยหุ้ยเลยพี่น้อง
เบิ่งรถมายิงเขียวนะ เสียงยิงครึ่ง
มายิ่งเจ้า
สมไร
เข้าไป
เอ้า
บละบือ
เบิ่งแล้วบ่สมมันไหนดอกมันมดแดง
โอโน
มันก็คล้ายมดแดงตัวลูก
เฮาก็จังเสริมบักเบือบักนาวบ่
บ่ใช่หรอกครับนี่เต็มที่แล้วนี่
นี่พอดี เตี๋ย
มา
เดี๋ยวปรุงมาปีหน้า
ผมปีนี้ละ
หนูก็นี่
โอ้เฮาสิใส่พริก โดดพริกเม็ดน้ำเฮาต้องใส่ตัวนี้บ่ต้องหลาย เพราะว่าต้นดินบาง
แม่นแม่น
กินแต่ใบไม้ปานแมงบ่งเลย
ทางผุนผู้พอสร้างเพิ่นก็เฮ็ดงาน แม่ท้องเพิ่นเฮ็ดเลื่อนหอยพี่สุดใจ
กัดกัดกัด
ตบบ้องหูพระ
เพี้ย
ไอ้อีหลีวะ ฮะ อีหยังนี่
กำกับแมงวันจับดังหลวงพ่อนิดหน่อยค้อนตีตะปูแล้วทกเอา
โอโนะ
ดังหักเลย
นี่
อีก
นี่
นี่เราต้องใส่สมเนื้อสมหนัง บ่ซั่นมันบ่แซ่บ ไม่กินล่ะครับ
เกียร์คือบ่ใส่เกียร์
สมุทรสาคร
เอ้าพ่อน้ำปลาบ่ใส่แม่นบ่
น้ำปลาก็ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แต่ว่าเกียร์ใส่ไว้ทีหนึงก่อนที่ครับ
วู้วู้พ่อพ่อพ่อ
โอ้เข้ม
ถ้างั้นบ่ต้องใส่น้ำปลาแล้วล่ะ
สาครบอกว่าต้องใส่น้ำปลา
เขาเป็นแบบลูกทุ่งไปได้พี่มัน
ครับ
แม่น
เพราะว่า ปกติแล้วการก้อยนี่น้ำปลาเขาเจ้าสิบ่ค่อยเน้นปานใดเด้
เขาสิใส่แต่ตัวนี้แม่นบ่
คันก้อยน่ะแม่นส่วนมากสิเล่นเกียร์เด้ มันสิแข็งดีว่าซั่นเถาะใส่น้ำปลามันสิออกแหลวเด้
หอมแล้วเริ่มหอมแล้วได้กินข้าวคั่วแล้ว
ขัวเด้อพี่น้อง ถ้าเขากลัวหมดท้องทงปุ๋ยแล้วครับแต่ละปี
แม่นอยู่
โอ้
สมกับเป็นลูกชาวนาอยู่
ครับ
เป็นหลวงพ่อโลละ5 บาทนึงดอก
ให้มันมีสุแนวหน่อยครับให้มันมีทั้งข้าวคั่วทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียวล่ะ
ครัวเขาเจ้าก็ได้ดีเดี๋ยวนี้
ได้หมด
มาสร้างวาด
อื่นข้าวคั่วคือเก่า
ใส่ยังบ่นี่
นี่เด้
ส่งความกันได้ดีพ่อ
ใส่เลยบาด
อ๋อถูกไหม
เผ็ด
<laughs> พี่ตัวแดงใส่
จะได้ใส่อันนี้เราใส่ครึ่งเดียวก่อน
เขาจะห้อยทีหลังนะบ่เนาะ
แม่นครับใส่ทีหลังอีกทีนึง
ครับ
ผักชีก็บ่แม่นว่าสิได้กินง่ายเด้ครับ
ผักชีหยังพ่อ
ซีจีนเนาะ
โอ้ไปซื้อประเทศใดบ่นี่
ประเทศจีนมันแล้วถามกูข้ามเขาไปว่าสิได้เนาะ
ขี่ม้าไป
ขี่ม้าก็จ้อนไปอีกพุ่นแล้ว
เอา โคเลโคเลได้พี่น้องคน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 
คนเด้อครับบัด โอ้เบิ่งมันแข็ง
เอานี่แข็งนะพ่อ
สิบ่ได้ใส่น้ำปลาให้สติมันแข็งคักแต่ว่า
เห็นจักหน่อยเนาะ
เป็นโตไปโตมันจังน้อยก็ดีเด้
จักหน่อยเนาะ ครับ
แข็งคักอีหลี
เขาใส่ปลาแดกน้ำมาปอกก้อยนี่
บ่ใส่ครับมันคาว
เขาบ่ได้ลาบเนาะ
แม่นครับ
ครับ
แข็งคักแข็งแน่ผมโดนกับหัวอีกกับเจียนี่มันเอากันแท้ๆเด้
ครับ
เห็นบ่ตะผักก็บ่ยุบอ่ะ
ครับ
คือกันติโอ้ยหอม
ซิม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 
โอ้ย ชิมจังไหนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ซิมอยู่แล้วล่ะ จับเอาเลยบัด ซิมคำใหญ่ๆ ก็เป็นผสมดีแต่
นี่
ครับหน่อไม้
เป็นไง ขาดหยัง
มันสมาแซ่บครับ
บ่ขาดแล้วบ่
บ่ขาดเลย
แต่ว่าผมใส่น้ำปลาหน่อยจังเด่น
เอ้า
มันจังเด่นคุย
น้อยก็ได้
มันผงผลไหม
ผมอีหลีดิ
อันนี้เฮาออกความคิดช่วยกันได้พี่น้อง
ครับ
เอาบ่ได้ขัดครับโอ้เก็บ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 ก่อนนะพ่อ
โอ้เจม
จักหน่อยว่าติ
จังหน่อยจังหน่อย มันแข็งโพดครับ
ว่าจะจับขวดขึ้นแล้วเจียมลัดหล่นก็มีสิได้ใส่อย่างเดียวน่ะเนาะโอ้ย เอาครับบัดนี้ เขาเอาแล้วเลยที่บาด
คิดจังได๋ครับบัดนี้
กินตัว
สิกินตัวเฮ็ดหยังถึงบ่กินข้าว
เอาว่ากินล้อมมือเนี่ยล้มมุกกุดภาพเดียวนี่ตกในหน้านี่ขาสี่กี่ดีมแล้ว
เสียบแล้วก็หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับผม เบิ่งแม่พี่วุฒิพี่น้อง <laughs> มดแดงย่องเพิ่น ได้ถอดเสีย
อะไร
มึงอย่าหลอกก็ได้
2 กิโลกว่า3 กิโล ไป
เอาเพิ่น
ผม
เอามดแดงมาหนึ่ง
แต่ว่าประเภทหนทางเปียวประมาณ 2-3 กิโลแต่ว่าน้ำหนักขึ้นประมาณ10 โล
โอ้
กินข้าวเสียบแต่ละเพิ่น
เอาพี่น้อง ได้แล้วเด้อครับเนี่ย
ก้อยปลาได้แล้วครับ
ของคักเลย
อันนี้ก้อยกระคักเด้อครับ
ก้อยปลาจิเดือด
ครับ
ก้อยปลาใส่มดแดง
มองขามเด้อครับปลายีเดือดที่ก้อยแซ่บ
ที่สุดแล้วเนาะพ่อเนาะ
นี่ครับแนวหากินยาก
แล้วเขาเจ้าเฮ็ดสมปน้อยเขาเจ้าก็ต้องการแต่ปลานี่ดิ
แม่นบ่พ่อ
แม่น ปลาขาวเขาจะยังบ่ต้องการปานใดเด้
ส้ม ปลาจ้อม
แม่น ปลาจ้อมนี่เขาเจ้าต้องการปลานี่ล่ะ
พี่น้อง มางามกันแท้
อิหยังนี่ผักมะละผักไส้นี่
ใบ
ใบมะละพ่อ
ปลา มะละขี้เป็ด
มะละขี้นก
เอ้า บ้านเฮาก็บ่เอิ้นผักไส้บ่ว่าซั่น
เอิ้น
เอื้อนคือกันพี่
อ๋อ
เพียงในเดี๋ยวนี้เป็น ฝืดๆบ่
เป็นฝืดๆเชียงๆอยู่น่ะ
น้ำยาน้ำหวานเฮาเป็นยังไงช่วงนี้ไหมเฮามักสมุนไพรไปไหม
ใช่เลย แม่นหยังล่ะพ่อ
มันยาปะ
อ๋อที่พ่อมักไว้นี่นะ
เออ
ยาเจริญอาหาร
เนี่ยกินข้าวแซ่บต้น
นี่ครับ
สมุนไพรเด้อพี่น้องบ่แม่นเหล้าเด้ออย่าว่าเด้อบ่แม่น
ลมจนบ่เที่ยคนลอยเอาน้ำไปถอกเสียไว้
เติมอยู่บ่เซาเด้
เออ
เฮาต้องเติมอยู่บ่เซาเด้สมุนไพรตัวนี้ใส่พ่อเบิ่งสีเบิ่งกันน่ะ พี่น้องดูเบิ่งกันน่ะ
พาเบิ่งพาตลอดซุมื้อซุมื้อมันก็จางซั่นแหล้วเนาะมันได้กี่โค้งลองซั่นแหล้ว
ผมสิได้ซื้อหัวเชื้อมันมาจิ้มไว้ก็บ่
นั่นล่ะครับ เนี่ยไปลอยกินน้ำหัวหน้าเหมือนเราตักน้ำไปใส่ไว้ขันหนึ่งจอกไว้หั่นน่ะจางแต่พุทธพื้ไว้แล้วบัดนี้ เอาซิมกันนะครับ
ซีมาซื้อบ่ เอา คือว่าซิม อดบ่ได้
สงสัยแล้วบัด ผิดปกติแล้วบัดนี้
เฮ้
มันอยากจางจักหน่อยวะ
ผมสิได้ซื้อหัวมาใส่
ต้องเอาหัวมาใส่ไว้เด้อบ่ไหวแล้วเด้นี่
เดี๋ยวผมสิไปเติมหัวแล้วพี่น้องเด้อ
จาง
เฮ้ย
มาบัดนี้พ่อ
อะ จางสังเถอะ
เนี่ยก้อยปลาพี่น้องเบ้ยผักกระโดน
เสียกินผักกระโดนหรือ ผักใส่ก่อน
เอาสิพ่อเมียงก่อนไป
เฮ็ดเป็นเมี่ยงเด้
นี่ละ
กินเมียงก่อนซะ
เมียงต้องเต็กผักกระโดนก่อน
พ่อเอิ้นพ่อสร้างเพิ่นกินเขาแน่พ่อ
มาเลยครับประสางครับผม
เพิ่นพ่อสร้างเพิ่นก็เฮ็ด เลื่อนหอให้พี่สุดใจอยู่พี่น้อง
กินน้ำนักกันเลยกันครับ มื้อนี้ก้อยปลาสู้กินเด้อครับมื้อนี้ กำลังเฮ็ดห้องเฮ็ดหอให้ครับผม ผมบ่ได้เฮ็ดเลย เห็นแต่เขาอ้างเพิ่นมันเฮ็ดเวียกเลยบ่บุ
สิอยู่จักเดือนก็สร้างเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดไว้
แม่นครับ ห้องรับห้องนอนเขามีแล้ว
หม่องรับห้องนอน
ฝนตกของบัวต้องไปไต่ไกลดอกพวกกบพวกอึ่งอะไรไต่อยู่น้ำเดินบ้านเนี่ย
เอาพ่อดึกเข้าไปพ่อคำนี่ บู๊ย
เฮ็ดเป็นห้องรับแขก
สมกับไปหายากๆเลยเนาะ
FC เพิ่นมาเล่นนำ
แม่นแม่นแม่น
ผู้ใดมาก็ บ่ต้องไปอึดอยาก
นี่ล่ะได้ก็ได้
โอ้ผมไอเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยอะไร
คันเฮาได้ไปหาเนี่ย มันก็แซ่บแล้วครับ
ครับ
สุดยอดพ่อ
กินเมียงก้อนเหรอพี่น้องกินเมียงเรียนก้อนเหรอแต่ผู้ลังคนบ่กินเมียง
กินนี่ดี
ไอ้ผมแม่หยุด
หิว
มันหิวเขาเอาแล้วแต่เธอแล้วแต่เธอเธอยังไงกับเธอแต่เธอเลย
มันแซ่บเนาะ
เปรี้ยวมดแดงมาจังไหนมันคือผสมคักแต่ไปบอกมันเหนียวออกเลยกันเดี๋ยวจังเอา
มันดุกมันไก่เดียวพ่อ
โอ
ช่วงนั้น
กระเหี่ยวมันน้ำถุงเนี่ย
้ย แดงมันตับแตกมาแล้วเนี่ย
เรียนมันกักเนาะ
นี่เห็นบ่กินเมี่ยง
กินเมียงกวนครับ
นี่แหละเขาเจ้าเอิ้นว่าเมียงผักกระโดน
เมียงผักกระโดน
แซ่บพ่อ
ก้อยปลาเมียงผักกระโดนพี่น้อง มื้อนี้ก็ช่วงนี้ก็ยากๆนะพี่น้องเนาะ
ครับ
บ่ได้ออกทวงเลยเดี๋ยวนี้ แม่ท่อมันก็คือบ้านนะครับเฮ็ดเฮียนเฮ็ดเฮียนหยังก็แล้วเฮ็ดช่วงนี้ก็กินข้าวอยู่เนี่ย
บ่เป็นหยังดอกกัน เฮาหนีจากเพิ่นมันก็สิบ่เฮ็ดให้เฮา
ครับแม่น
นี่ครับเฮ็ดก็บ่โดนนะครับบ่เกิน มื้อสองมื้อหรอกครับก็สิคงสิแล้วสิทั่วดอกเดี๋ยวเบิ่งก็ได้
ครับ ครับ
สิห่อเมี่ยงได้บัดนี้
ห่อเมียงใส่พี่เบิ่งกันนะว่าจังได๋แหน่มีหยังแนว
ผมสิใส่
ใส่ทุกชนิด
ผักกาดขาวบ่เขาเอิ้น ผักสลัดเด้เนาะบ้านเราเนาะ
อันนี้น่าสิเป็นผักสลัด อย่าว่าสัตว์เด้อเบี้ยงผักสลัด
แล้วก็ไอ้ผัก
สหัส
ใส่บ่พ่อ
ผักใส่
แม่น
ใส่ทุกชนิดเลย
ครบแล้ว กินครับ
คุยเลยมันป้าพี่สุดใจคำนี้ไหม
นี่ครับ
อี
กำลังเป็นหมากแล้ว
โอ้
โอ้เหี้ย มันจังคัก
ครับ
ก็แซ่บแล้วเนาะพี่น้อง
แต่ผักไส้หน้านี่ สิหากินยากแน่หน่อยเด้อ
ครับ
เพราะว่ามันเกิดอยู่น้ำขังยังว่าผมเลยหดน้ำไปน้ำมันเลยงาม
แต่เก่ามันงามยามฝนเลยบ่เนาะ
แม่นงามยามฝน
แต่ว่าสู่ยามนี้บ่ได้เด้
มันแซ่บยามนี้ล่ะ
แม่นยามแล้งนี่แซ่บ
ยามฝนมันอยากจางหลายตัว
ครับ
ยามนี้นี่ใส่ขวบปลาไหลนี่เว้ย ดีบ่ดีให้อ้อมเฮียนอยู่มันแซ่บหลาย
อ่อยเอา
<laughs> เอาอย่างกับเมียง
เอาใส่เข้าไปปื๊ดโธ่ นี่
เมียงหลายคำแล้วเนี่ย
กินข้าวนี่เด้อพ่อข้าวโลละ5
ใส่เขาคำเนื้อ
บาทหนึ่งถ้าเราบ่กินชาวนาขาดทุนอีกเด้
แม่นถือว่าซอยเหลือกัน
นายเนาะ
หึ ยังพอ โอ้หอมแด
โอ้
งโอ้
ว่ามันเอาลิงมาขึ้นมะพร้าว
วันเอาลิงมาโชว์
<laughs>
โอ้มาเด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อพ่อใหญ่หอมแดงเอ้ย
กินของกันเด้อบ่ใช่หอมแดงหอมดำก็ได้
ครับผม
ก้อยปลานี่แหละครับ
ปอดคำนี้พี่น้องเบิ่งนี่
เนี่ย ใส่ลงไปรวดก้อยปลาเฮา
สรุปแล้ว จ้ำพ่อปอมนี่คุยนี่ยังบ่ซ้ำเด้
จำได้นี่ บ่ว่านะพ่อโชว์น้ำปลา
นี่ จำคุย
เต็มปากบูดู เฮ้ย ดึกเข้าไปพี่น้อง
เห็นหลายก็เจ็บหลาย ถึงมาบ่ได้ซื้อ
เฮ้อ
<laughs>
บ่ได้ซื้อได้บ่นี่ผักกระโดนนี่
บ่
แฮ่งเก็บแฮ่งออก
แม่นแม่นแม่น คือจังต้นไม้ใบไม้อะบางที่เขาลิออกมันสิแตกออกมาแตกแตกแตกบักหลายงาได้พี่
นี่ไปเก็บแต่หม้องเก่าเด้อครับแต่มันเป็น
ครับ
บ้าน
พื้นที่ใหญ่อยู่
เฮาเนี่ย อันพวกเขาเจ้าเป็นแม่ค้าไปขายเขาเจ้าไปเฮ็ดนี่ เก็บบ่ล่ะเฮ็ดเป็นมัด10บาท10บาทนี่เอาไปขายนำบ้านไว้ซื้อหมดเลยดินี่
อืม
แม่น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 
ผักกันนี่
แม่น
เพราะมันเป็นผักบ่ได้ปลูกผักธรรมชาติผักกระโดนนี่
หอม
ครับ
ดีสิว่าฝาดครับว่าแม่นเด้อพี่น้องแซ่บพอดีเลย
บ่เด้ เข้ากันคักกับก้อยปลาก้อยหยัง
ครับ
กับป่นปลามัน
บู๊
บองปลาแดกมันนี่แม่นหมด
ยเบิ่ง เมียงไหม ปาตัว
โอ้ เอาอีกคนเจ้าจุงมาน่ะ
เจียวจุงมา
แซ่บเพราะเข้ากันดี
เข้ากันดีเด้พี่น้อง
ผักนี่กับผักกระโดนนี่เข้ากันดีเลยผมว่า มันสิขมพอดี
นี่แหละเขาเจ้าเอิ้นว่าชุดลาบ
ชุดลาบ
มัน เป็นผักแบบนี้
อันสันตัวนี่150ขายบ่ครับ
เฮ้ย สิได้ขายเขาเจ้า50 บาทนึงดอกแล้วชุดนี้ก็ได้
โอ้ย
<laughs> ถ้าพักกะขาดทุนนะพี่น้อง
นั่น นั่นน่ะผมก็สิท่าซื้อกินหมดปีแหล้ว
เออ บ่เล่นบ่หัวเนาะพี่น้องเนาะท่านพี่น้อง
ครับ
ผ่านไปผ่านมามีโอกาสครับมาแวะกินข้าวนำพ่อปอม
ครับ แวะเด้อครับเด้อ
น้ำแม่ทองน้ำผีสุดใจนะครับ
ครับ คือว่า สุคนเฮาล่ะครับทีมงานเฮาก็ได้สุผู้สุคนอยู่วัดโลด
กับทีมโอ้ทีมงานขึ้นเสาไฟฟ้าไหมเขาลงจากเทียบไปคือพ่อทีมงานคุณภาพไหม
โอ้ทีมงานคุณภาพไปกินข้าวจะน้ำเด้อครับ
ขึ้นแต่เสาไฟฟ้าอยู่หันเนาะโอ้
จอยเดียวแต่ก็ดูแค่แจกแสกอยู่บ่ได้กินข้าวจักเที่ยสิลงมาบ่ได้ก็ลงบ่ได้มันสูง
<laughs> เป็นเจ็ดเวียกเนาะพ่อเนาะครับบื้อ นี่ เพิ่นมาส่งของ เพิ่นมาส่งของ เอาคือว่าล่ะพี่น้องต่อเติมไปเรื่อยพ่อปอม
คือทีมงานของ เจ้าแก่ชัย
ครับผม
เจ้าแก่ ผู้ดมชัยเฮาอยู่ ที่แยกกลางดงบัดดูนะครับ
พ่อเอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวนำกันนะ
ครับผม
ตะดุดด่วนมันไหม
จื้มเติมเนาะ มาเด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเพราะว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลแล้วครับ จัดเด้อเพื่อนเฮาก็สิได้ไปหาโตไว้ดอก มื้อใดมื้อหนึงนั่นละ อย่าเฝ้าลงไปเทียบก่อนเฮาเด้อ วันนี้เอื้อนมากินก้อยปลากันเด้อเพื่อนมา
สู่ผู้สู่คนนะพ่อเนาะทั่วโลกเลยเนาะครับผม
ครับ ทุกผู้ทุกคนครับทั่วโลกเลยครับเอื้อน
ใครก็อยากกินแซ่บกินนู่คือกัน
ปลาคู่มากินเขาก็ก้อยปลาตั้งหากคนนั้นมาเด้อครับ
กินได้อยู่ได้พ่อท่านได้เที่ยงอยู่กินได้กินได้อยู่
ได้กินต้นนี้ฮอดคำอะไรนี่ล่ะ
<laughs>
เจ้าเขาแรงมันเคยรักกินตรงนี้บวชไหม
โอ้ยมาสร้างบ้านเลย
ว้ายบ่กินได้มันหิวเนาะ
ครับ
สิมาเอาแตะนมให้กันกินนี่ ท้องห้องไว้จอกจอกลงหั่นเนาะ
พูดนะเสียงจอกจอกนะพี่น้อง
นั่งกินแต่นมมาเด้
ท่านพ่อเขาก็ เงินหน่อยย่างมาไกลกัน บอกกันหาเพราะ เขาก็บองไปแดกไปกินตัว
<laughs> ถือว่าบวชชั่วคราว
ฮอดยามมื้อเช้าเพิ่นจับได้ยังมาจับขังซุ่มคือไก่นี่มัน
<laughs> อ๋อกินข้าวกินน้ำบ่ปลอมเลยผ
ครับผม
ม เออ อยู่ไสแล้วพี่ตอนนี้ มันอยู่ตอนไหนแล้วตอนนี้อยู่ไสแล้ว
เหลือนิดหน่อยนึง
อ๋อ มันอยู่นี่เลย จะเพิ่งให้ก้มนะ
ยกไป
ก้มบ่ได้ตอนนี้
ว่า
ออกทางเก่า
มาแล้วกินกล้วยปลามันสวนกินหลี
แซ่บหลาย
ครับ
ให้ว่าไปตึกแหน้ำกันอยู่ทงอยู่ทานี่ คันบ่ได้กินเขาก็ปล่อยปลาได้เบิ่งหน้าอยู่ว่าซั่นแต่ละคน
เนาะ
เดี๋ยวออยเอา
บ่อยหัวมันสั่งไม่แสตีคือลูกเนี่ยเนาะฟาดเราฟาดเราเนาะอยากให้กินบ่เป็นที่ซั่นเนาะว่า
เออ
ซุ่มลมมากว่าเด้
โอ้ตึกแต่หาอย่างเดียวแนวกินบ่เฮ็ดให้แต่เฮาไปเฮ็ดเนาะ
บ่ออกทุนนำเขาอีกบัดนี้
นี่ล่ะพ้องแมบได้ไล่มา
เฮ้
อี
แฮะมันนั่นว่า
<laughs>
นายกินปิ้งปลามันคือเฮาปิ้งไว้สิล่ะ หมูตึงแหบ่ขึ้นจักเที่ย
เฮ้เลยมันบ่
ว้าย
ซุมันวางเลยบัดนี้
ว่าแค่มัน ว่ามันแก่แล่นขึ้นโคกมันเนาะ เที่ยแมบไล่หมานี่กินปิ้งปลา
เฮ้ยเป็นไร
โอ้ย
เอาดึกเข้าไปอีก
ใส่ยาคำกันเด้อเนาะ
บ่พ่ออิ่มหรอบ่พ่อ เครื่องไปนี่ทอง
บ่
ป้า เบิ่งเลยพี่น้องก้อยปลาหลายๆเลย ปื๊ดโธ่ เบิ่งบัดนี้
เออมันแซ่บ
เบิ่งบัดนี้เพิ่นสิดึกผักเข้าไปบัดนี้ ปื๊ดโธ่
อิ่มปานใดฝืนกิน
จักไผเป็นไผล่ะพี่น้องตอนนี้
แซ่บแฮง
ถ้าไม่กินรสชาติเหล็กมันเด้ออ้วนบัดนี้
ยกล้อแล้วนะ
ขี่นำแหน่
พวนนะพี่น้องพี่ใจ
นี่สิล่ะอาหารบ้านๆเฮา
จังซี่แล้วเนาะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแต่ได้เฮ็ดหามาเฮ็ดกินเองมันกินแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง
แม่นครับ
นี่เขาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะครับปล่อยปลาก็จนว่าเบิด เทียบที่ต้นน้องกายมาบ่มีน้อยอยู่น้อยกินหาแต่บ่แดกให้เพิ่นกินเด้อ <coughs> นี่ตามัน <laughs> นี่ก็ เขาสิไปใส่มาใส่ก็จังว่ากันนี่ครับ มื้อนี้เขาก็ก้อยปลาโอ้สุดยอดเลยครับสุดใจกินคักกินเนี่ย
อายกินเด้ตอนนี้
มื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ
ขนาดไอ
แฟนคลับแฟนเพจเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อครับผู้ก็เจ้าอยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้ ตัวผมอยู่ได้ก็ย้อนพี่ย้อนน้อง ถึงสิเว้าผิดพลาดไปแน่จังน้อยจังซี่ก็ ขอโทษขออภัยสุผู้สูงเด้อครับบ่ได้เว้ากล่าวก่ายผู้นั้นผู้นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่เจ้าน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ